บริเวณเต็นท์สีขาวที่อยู่ด้านข้างเซเว่นนะคะ อ่าตรงไปตรงเต็นท์นั้นนะคะ ก็สแกน คิว อาร์ code นะคะ เพื่อเข้าไปเลือกรอบในการเข้าชมงานนะ ก็จะมีรอบแต่ละรอบให้ท่านได้เข้าชม ซึ่งในแต่ละรอบนะคะ ก็จะจำกัดจำนวนผู้เข้าชมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ไปสแกนก่อนนะคะ เพื่อเลือกรอบ เมื่อเลือก โฆษณาขึ้นมา มันจะไม่คุ้มนะคะ ต้องขอความกรุณาด้วยนะคะ
นะประชาสัมพันธ์สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาไปลงทะเบียนก่อนเนาะ ลงทะเบียนเพื่อสแกน คิว อาร์ code ที่เต็นท์อำนวยการนะครับบางคนลงลงออนไลน์แล้วก็จะมี คิว อาร์ code เราต้องไปให้เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ คิว อาร์ code เข้าระบบก่อน
เอ้ยสิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นจังหวะที่เราจัดกิจกรรมของพระองค์หลวงนะคะท่านเสด็จมา แสดงนิทรรศการก็เรียกว่านิทรรศการที่เราจัดขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราได้สัมผัสวัฒนธรรมที่ เราชาวบุรีรัมย์ทั้งหมดนะคะได้มาจัดงานสองสองงาน
เริ่มมาแล้ว นะเดินเข้ามาด้านในนะครับ ไม่ต้องจองบัตรไม่ต้องจองคิวนะเข้าฟรีมาได้เลยตรงนี้ อ่ามาเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ ที่ศูนย์หมอนขิดตรงนี้อ่า ตรงนี้เคยเป็นพลับพลาที่ประทับนะที่อยู่ด้านในสนามช้างอารีนานะครับ เราก็ยกเคลื่อนย้ายมาไว้ อ่าที่ด้านหน้าสนามตรงนี้
การด้านในกลับมาถ่ายตอนตอนมืดน่ะอ่ะ
อ่าก็จะเป็นอีก
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
อีกภาพหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่ นะคะ อย่าจับอย่าพิงและอย่าซูนนะคะ เพราะว่าอ่าอยากให้คงความสวยของชิ้นงานนะคะไปจนถึงวันสุดท้าย
ห่วงมาก <laughs> ผมห่วงผมห่วงมากเลย
พี่พี่อสจะห่วงมากนะคะ
<laughs>
ถ้าเห็นพี่พี่อสเดินเข้าไปแล้วนี่
โอ้โหเป็นทุกอย่างพี่อสถ่ายรูปให้ด้วยนะครับนะเอ่อยอมทำทุกอย่างนะครับแต่ขออย่างเดียว
นะคะ ใช่ ใช่ ขอแค่ อย่าดึงดอกสะแบงเรา
อย่าดึงดอกสะแบง อย่าจับดอกสะแบงอย่าพิงดอกสะแบง
ใช่ ใช
เออให้พี่อสทำอะไรก็ได้
่
ให้ถ่ายรูปให้ได้ เออ
เราจะเราจะคัดมุมที่สวยๆให้ท่านเลยนะ
นะ ใช่ครับนะ
อ่า
อ่าโอ้โหต้องบอกว่า นี่เริ่มหลั่งไหลกันมาโอ้โหเยอะมากแล้วนะอืม
ใช่ ก็ก็เหมือนแบบว่าเย็นๆไปเดินเล่นหน้าสนาม
เออ เย็นๆเดินเล่นหน้าสนามมาถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปไปไปกินข้าวอ่า
กินข้าวนี่ไปซื้ออาหารตรงนี้เลยนะบุรีรัมย์สตรีทฟู้ดไปซื้อแล้วมานั่งกินลานกว้างเลย
อ่า ใช่ค่ะ
อ่าตรงตรงกลางถนนนี่ก็นั่งได้นะ
ใช่แล้ว นั่งได้ค่ะ
ร่มแล้วเนี่ยนั่งได้นะเนี่ยกลางถนนนี่ก็นั่งได้
ใช่ นั่งได้หมดค่ะจริงๆ
อ่า
เพราะว่าตรงนี้ไม่มีรถสัญจรนะคะ
อ่านั่งได้เลย ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นก็ซื้ออาหารขึ้นมานั่งตรงคิวการได้
ใช่ครับ
แต่ก็ขอความกรุณาเช่นกันเก็บไปทิ้งในถังขยะใช
เก็บลงขยะด้วยนะครับจะมีขยะอยู่หน้าซุ้มเอ้ยหน้าหน้าบูธอ่าหน้าบูธหลังบูธอ่าแล้วก็จะมีที่ให้เราได้ทิ้งขยะทิ้งเศษอาหารนะครับ
่ อ่า ใช่แล้ว ค่ะ ใช่ ขอความร่วมมือกันรักษาความสะอาด
ใช่
อืม
แต่บุรีรัมย์เราเนี่ยทุกๆงานที่จัดก็คือ
ค่ะ
พี่น้องที่มารู้อยู่แล้วว่า
อ่า
มีจุดที่จะต้องทิ้งขยะเอ่อจะไม่แบบวาง
ใช่ ทิ้งเกลื่อนง่าย
ปล่อยใช่นี่คือความความเป็นบุรีรัมย์เออความน่ารักของคนบุรีรัมย์
นี่คือความน่ารักใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะ
นี่นี่คุณแม่จัดเป็นเดรสมาเลยเห็นไหมตัวชิ้นยาว
โอ้โห ชิ้นนี้
สวยด้วยนะคุณ สีก็สวย
น่าจะต่ำจากหมื่นนิดๆ
ก็ก็ก็ค่าตัดรวมผ้าคุณใกล้เคียงเลยแหละ
<laughs> เออ
จริง
นะผมมาแบบเขาเรียกอะไรเดรสใช่ไหม
ๆใช
โอ้โหเดรสไทยผ้าไทย
่ อ่า
ใส่ได้ทุกงาน
เห็นไหมพอมาตัดเป็นแบบนี้ก็ดูร่วมสมัยดูทันสมัย
เออ
ใส่ได้ตลอดทุกโอกาสด้วย
นะผมผมหาอยู่เดี๋ยวนะหารูปที่ หาเขาเรียกว่า
หาแบบ
หาแบบหาแบบก่อนเอ่
ใช
อมีหลายแบบหลายลวดลายโอ้
ใช่
มาเห็นวันนี้แล้วก็ หลากหลายนะหลากหลาย
ใช่แล้ว
การออกแบบอย่างแล้วแต่ว่าจะสั่งแบบไหน
เมื่อกี้ก็ ทีมงานที่เก็บดอกสะแบงนี่แหละอ่าพี่เขาอยู่สตึกเขาเก็บเป็นทีมที่ได้เก็บดอกสะแบงส่งนี่แหละ
อ่าฮะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอบหน้าเขามาเขาจะแต่งผ้าไทยมาสิบกว่าคน
โอ้โห
เออ
นี่ต้องมาให้ถึง
อ่า
อ่า
ต้องมีธีมในการมาชมงานแล้วแหละ
คือ คือตอนคือตอนเก็บอ่ะนึกไม่ออกว่า
อ่า มันจะเป็นยังไง
เอาไปทำยังไงเออคือตอนเก็บเนี่ยเอ๊ะถ้าจะทำยังเอาไปทำอะไร
เออ ค่ะ เออมันจะสวยยังไงนะ
พอเห็นภาพตั้งแต่วันที่สิบเก้าตั้งแต่ก่อนเตรียมงานเลย
อ่า
เออคนไปเยอะแยะไปร่วมทำเยอะแยะมากเลยเออแล้วพอเป็นภาพเป็นรูปเป็นร่างออกมาโอ้โห
ใช่ สวยมาก
ต้องมาดูตัวเองละ
ใช่
เออมาชุดธรรมดาไม่เข้ากับธีมนะ
ไม่ได้ไม่ได้ละต้อง
เออต้องชุดไทยแล้วเออ
ต้องผ้าไทย
<laughs> ชุดไทยเข้าตรงนี้เข้าได้เลยนะครับไม่ต้อง
เข้าเลยค่ะไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ
อ่าไม่ต้องลงทะเบียน
อ่าเพราะว่าดิ
อ่าเข้านอกจากเขาเรียก
ดิฉันว่าคุณพี่คงคงเมื่อยด้วยนั่งนานเมื่อย
นอกจากพิทักษ์ดอกสะแบง
เออ
ต้องทำหน้าที่เป็นตากล้องด้วย
ใช่
อ่านะครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เออ ได้ได้ฉายาใหม่ผู้พิทักษ์ดอกสะแบง
ผู้พิทักษ์ดอกสะแบง
เออ นะ
นะอยู่จนถึงสิบหกนะเออเราจะอยู่ร่วมกันถ้าตาเราอยู่ร่วมกันตรงนี้แหละนะครับจนถึงวันที่สิบหกเมษายนนะเป็นทุกอย่างให้นะครับถ่ายรูปได้มาคนเดียวไม่มีคนถ่ายให้
เออ บอกเราค่ะ
อ่าบอกเอาได้นะครับ
บอกเราบอกพี่อสได้นะยินดีให้บริการ
ใช่
นะคะ
ครับ ก็เขาเรียกว่ามา
แค่ขอบพอเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวทะลุลงไปจมนะครับ
อ่า
ไม่ไม่ทะลุไม่ทะลุ
คุณก็พูดซะเสียหายเลย
ไม่ไม่ทะลุไม่ทะลุแต่ว่าเราป้องกันเพื่อความปลอดภัย
อ่า อ่าไม่พิงดอกสะแบงด้วยนะคะ
อ่า
ขอความกรุณารักษาระยะห่างระหว่างตัวท่านกับดอกสะแบงนิดนึงนะคะ
เออเอาสักสิบ
เออยืนยืนสักสิบเซนอ่ะห่างห่างดอกสะแบงสักสิบเซน
เอา เออ ให้ให้ใกล้ได้สิบเซน
อ่าใช่
เออเกินนี้เกินนี้เราจะเข้าชาร์จทันที
ใช่พี่พี่อสจะเดินชาร์จทันทีเลย
โอ้เอาแบบว่ามุมแบบเขาเรียกว่า
ใช่
เราดูหนังกันมาเยอะเขาเรียกมุมกล้องอ่ะเออมุมกล้อง
ใช่ นี่แหละเราจะได้เป็นตากล้องเองกันเออ
เออมุมมุมกล้องมุมกล้องเอามุมกล้องเออ
และเพื่อความเรียบร้อยของเราขอความร่วมมือทุกท่านงดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในห้องจัดแสดง และงดจับสัมผัส หรือจับต้อง วัสดุที่แสดงอยู่ในห้องนะคะ ส่วน ห้องแรกห้องใหม่และห้องสุดท้ายเป็นโซน
เดี๋ยวก็ไปเสียบโรงเรียนเสียบอ่ะ ออกมาตรงกลาง
ไม่ได้เดี๋ยวเขาพังเดี๋ยวพัง
ไม่ขึ้นไปขายนะครับจะไม่ห้อยไม่โหนนะครับ ให้ขึ้นมาที่เราจะไป เชิญลงทะเบียนก่อนที่จะ
ความงดงามของซุ้มดอกสะแบงยามเย็นๆนะคะ
งานด้านในนะครับก็จะเป็นงานโชว์ผ้านะครับที่รวบรวมมาจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย รวมทั้งผ้าไหมสวยๆงามๆนะครับนางอยู่ออกมานะครับขอความร่วมมือนะครับท่านที่ยังไม่สแกน คิว อาร์ Code นะครับเชิญมาสแกน คิว อาร์ Code ก่อนที่ เต็นท์นะครับที่เต็นท์อำนวยการอยู่หมู่บ้านทุ่งเขียวนะครับแต่ด้านข้างเซเว่นนะครับ เป็นที่นะครับ ลงที่มาเป็นคณะนะครับก็ส่งคนไปแสดงให้ เป็นคนไปลงทะเบียนนะครับว่าเรามากี่คน พอสแกน คิว อาร์ code ไปมันก็
ความงดงามของซุ้มประตูนะคะ ซุ้มดอกสะแบงสวยงามมากๆค่ะ
บางคนที่ลงทะเบียนแล้วนะครับก็นำ คิว อาร์ code ให้เจ้าหน้าที่สแกนเข้าระบบก่อนนะครับที่เต็นท์อำนวยการทางด้านทิศเหนือใกล้เซเว่น ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับตอนนี้คณะกำลังเข้ามานะครับ นะครับเชิญครับเชิญครับขอความร่วมมือนะครับอาหารเครื่องดื่มเราจะไม่อนุญาตให้นำไปข้างในนะครับฝากไว้ด้านนอกได้นะครับแต่อย่าลืมมาเอากลับไปคืนด้วย ท่านที่ถ่ายรูปนะครับขอความร่วมมือนะครับไม่เพียงไม่ปลายไม่ไปไม่สัมผัสดอกสะแบงนะครับ คือเมื่อดอกสะแบงของเราจะได้รับความเสียหายนะครับเพราะว่าเราจะไปจนถึงช่วงของงาน วันที่สิบหกเมษายนนะครับดอกสะแบงเข้าตรงนี้สิบหกวัน ขอความร่วมมือด้วยนะครับอาหารและเครื่องดื่มนะครับ
มาด้านในนะ
เล่นออนไลน์แล้วนะครับก็สแกนเข้าระบบนะครับ
ขอความกรุณานะคะอยู่ด้านด้านขอบนะอยู่แค่ขอบขอบอย่าเดินเข้ามาด้านในนะคะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายค่ะ
ก่อนเนาะให้คุณแม่นั่งรอตรงนี้ก่อน
ขอความกรุณาค่ะอยู่ด้านอยู่แค่ขอบนะคะอย่าเดินเข้ามาในตัวน้ำพุนะ อ่าเรามองเห็นนะคะตอนนี้ก็ยืนจับจ้องอยู่นะคะ ขอความกรุณาเลยนะคะว่าให้ถ่ายได้แค่บริเวณรอบนอกนะคะไม่เข้าในน้ำพุนะ ถ้าอยากได้ภาพสวยๆเดินเข้ามาด้านในนะคะ
ขอคุณน้อยมาทานข้าวก่อนนะครับ ทานข้าวก่อนก็ได้นะ
ที่จะเข้างานด้านในนะครับเดินไปที่เต็นท์อำนวยการฝั่งทางด้านทิศเหนือตรงด้านหน้าเซเว่นก่อนนะครับ เพื่อสแกน คิว อาร์ code เข้าระบบเสร็จแล้วจะมีเจ้าหน้าที่พาเข้างานนะครับเป็นชุดชุดละห้าสิบถึงหกสิบท่านนะครับ แต่ละชุดนั้นต้องเข้าดูงานห่างกันประมาณสิบนาทีที่เราต้องการระบายคนเข้านะครับป้องกันการแออัดด้านในนะครับ
ขอขอต้อนรับทุกท่านนะครับ แล้วก็
ทุกชุดนะครับในระบบออนไลน์นะครับ พอมี คิว อาร์ code มาแล้วนะครับท่านต้องเอา คิว อาร์ code ให้เจ้าหน้าที่สแกนเข้าระบบก่อนนะครับ
มาถึงแล้วนะซุ้มดอกสะแบ งเรามาถึงแล้วสวยงามมา
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังพาคณะเข้ามาแล้วนะครับท่านที่ยืนขวางอยู่กลางทางขออภัยด้วย
กๆข้างหลังข้างหลังเราสวย
ขอทางด้วยนะครับ
เอาแม่หายไปไหนอ่ะ
<laughs> สวยอะสวยมากๆเลยสวยมาก
แม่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 
ก่อนได้เลยนะครับตอนนี้เลยครับ อ่านั่งนั่งนั่งเข้าแถว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภายในงานนะครับขอความร่วมมือนะครับ
อยู่ด้านหน้านะครับอยู่ด้านหน้า
นะครับ
โอ้
ขอความร่วมมือนะครับด้านนี้